ดมมาด้วยนะ
ฮะ
ดมมาด้วยนะ
ต้องมาด้วย
โอ้โห เพิ่งจะเห็นรถหมอตาลครั้งแรกครับ
ครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้งานเนี้ย มีลั่นมีลั่นพี่
โอ้ยไม่ไม่ไม่แข็งหมดละ
จัดนะ อันนี้ครับหมอตาลก็วันนี้ก็มาวิ่งกับ หัวหน้าจรวย อู้งานนี้ครับนี่ครับ หมอตาลมาสู่อาณาจักรของหัวหน้าจรวยครับวันนี้ อ่ะครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ แม่เพิ่งจะเห็นครั้งแรกครับผมรถหมอตาลครับ เจ้าฟูโซ่ อู้ สีเหลือบ ว้า สุดจัดครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นครับว่าจะลั่นไหม <laughs> แล้วก็เพิ่งเห็นครั้งแรกครับเป็นการถ่ายทำนะรถหมอตาลครับ เออ สงสัยว่าทีมงานเสียศูนย์นี้น่าจะหมดงานแล้วครับผม ไม่สวยจริงๆครับ งานนี้อ่ะ บอกเลยมีลั่น มีลั่นมีลั่นมีลั่น ได้ข่าวว่าวันนี้จะวิ่ง งานดินครับผมก็เลยมาแต่เช้าหน่อย ว้ารถหมอตาลครับ มาสู่อาณาจักรหัวหน้าโจรยครับหมอตาล แล้วก็คันนี้ก็ไปวิ่งอยู่กับทีมงานเสียสุนทุนเยอะครับ ไม่รู้ว่าจะมากี่คันนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นครับวิ่งดิน หมอตาลอะไรดังตีดนี่
ดูไม่สนิท
แม่นบ่ โอ้เงียบแล้ว ดูท่อตัว เอช ครับ
นี่เคยขี่รถตามตัวนี่
กระบะรถหมอตาลเท่าไหร่
ว่าธรรมดาแบบสูงห้าสิบห้า ความยาวปกติทั่วไป
มันมันมันสูงนะว่าเลยแต่ว่า
ไม่สูง
อันนี้น่าจะห้าสิบเลยนะ นะ
ไหน
คันนี้น่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เปิดตู้ได้เลย
นี่ครับ
มันออกทาง
หมอตาลก็มาวิ่งด้วยครับมาวิ่งร่วมกับหัวหน้าจรวย โอ้วันนี้เรามีกระเตืออะไรเฮฟครับ <laughs> กระเตืออะไรเฮฟแน่นอน ไม่รู้ว่าวันนี้รถอาจจะมาวิ่งกี่คัน
เอ๊ะแต่กำเย็นตกช่อง
บ่ ไม่รู้อ่ะอู้ ไม่รู้ว่าวันนี้อ่า จะ มีรถหกล้อมาวิ่งกี่คันครับ วันนี้ก็ พาชมรถหมอตาลก่อน นี่ครับ ถือว่าโอเคครับ เด็ดเด็ด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าตอนขึ้นบ่อจะแรงขนาดไหนครับรถมอตาลครับหนืดหนืด ผมว่าน่าจะหนืดแน่นอนครับ กระบะข้างห้าสิบห้า โอ้รถเหลืองอลามงามแท้ก็มารวมตัวแล้วครับผมวันนี้เป็นจุดรวมตัวของทีมงานรถหกล้อครับ ออกมาจากอู่สงวนสัตว์ โอ้ มันอยู่ตรงกลางแดดนี่สีแจ่มเลยใช่ไหม ว้า น้อง นี่ครับอยู่กลางแดดแดดส่องนี่สามสีครับ กล้องสั่นต้องขออภัยด้วยพี่น้องเลย พอดีว่าถ้ามาวิ่งกับหัวหน้าจร๊ยครับอยู่ใกล้บ้านด้วยครับหมอตาลครับ ฟูโซ่หัวปลาดุก อ่าเครื่องสองสี่ remap เรียบร้อย เบิ้ลตัดสับระเบิดครับ นี่น่าจะเป็นหน้าตัวใหม่นะ นี่ฟิล์มยังไม่ได้ติดฟิล์มครับ นี่ภายในอู้ภายในก็โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามารอลุ้นครับสวยครับ เรามารอลุ้นตอนขึ้นบ่อแบบโหดๆ หัวหน้าจร๊ยจะจับโหดหรือเปล่า <laughs> ท่อตัว S คันซีนอกไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ อู่สงวนศักดิ์ รถไมคโครสองคันไม่รู้ทีมงานรถของเราจะมากี่คันนะครับผม ตอนนี้มาแล้วสองเหลืองอลามงามแท้กับ อ่ารถหมอตาลครับ โอ้ถ่ายก่อนหมู่ก็ยังไม่ได้ลงหรอก ฮะถ่ายก่อนหมู่ก็ไปลงนู่นแน่เที่ยงบ่ายๆตรงนี้มึงมีสัญญาณเนาะเสียเปรียบเขา <laughs>
แต่ไหนอีกจอก
ฮะเอาจอดที่ก่อนนี้จอดนานได้หูงอกไง
โอ้ย
ไปนะครับน่าจะไปทำทางให้รถหกล้อแล้ว น่าจะโรย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาไหม
นั่นรถไถใครวะ
แม่นี่เลยเนาะ
ที่หนึ่ง
มามารออยู่ อุ้ยเจ้าละ มามีปากบอคือกัน อุ้ยหาแกหาที่เที่ยว
ใครบอยวะ
เสียบอยร้อยเมีย
ไหนมา มา มา เอาเอามา ทำไรน่ะสบายสบายตรงไหนคุยตลอดแหละ <laughs>
ไปครับหัวหน้าจร๊ยไม่รู้ว่าจะให้รถหกล้อ
ผัดกันเข้าหรือว่าวิ่งพร้อมกันเลย
อ่า ไม่รู้ว่าจะให้รถหกล้อวิ่งขึ้นทางไหนนะครับรถหนักกับรถเบา
ทำอะไรกินข้าว นี่กินเลยดิ เลย ไหนไหน โอ้ เลยเลยยังไม่เริ่มงานอ่ะ โอ้ ได้รถใหม่บอกได้รถใหม่บอก ซื้อมาใหม่ เดี๋ยวแล้วมีรถขับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดี
กี่วันเนาะขายดีเนี่ย